สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้บุ๋มๆพากินพาเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ สิพาพี่พาน้องนึ่งปลานิลตำแจ่วพริกดิบเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้บุ๋มก็กำลังเสียบบักพริกอยู่เด้อจ้าเด้อ บัดนี้สิได้เอาไปปิ้งเนาะจ้าเนาะ เตาถ่านบุ๋มก็ใส่ถ่านไว้เฮิงแล้วเนาะจ้าเนาะ บุ๋มก็สิใส่บักขี้เคียหน่วยหนึ่งเนาะจ้าเนาะ แล้วก็บักพริกนี่เนาะจ้าเนาะ เสียบพอแล้ว แล้วก็กระเทียมสามกีบเนาะจ้าเนาะ แต่ว่ากระเทียมบ่ทันได้มีไม้เสียบหรอกจ้ะ เด็ดบักพริกหัวกะแล้วเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนปิ้งเลยนะจ้าบัดนี้เด้อ ต่อไปพะนะ มาต่อขั้นตอนต่อไปแล้วจ้าบัดนี้ บุ๋มก็สิเอาใบตองฮองในอันมวยเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ปลาของบุ๋มนี่สิใส่ เห็นบ่จ้า เห็นคักบ่ ให้เบิ่งปลาก่อนเนาะ ปลานี่สิใส่เกลือกับน้ำปลาเนาะจ้า เทใส่แล้วก็หัวฉิงไคเนาะจ้าเนาะ แล้วก็บุ๋มก็สิพับเลาบัดนี้ พับกลาง พับกลางแบบนี้เนาะจ้า แล้วก็เอาใส่เลย เทน้ำมันปลาน้ำหยังลงไปเนาะจ้า น้ำปลาที่ใส่เนาะจ้าเนาะ แล้วบุ๋มก็จะเอาใบตองปิดอีกเทื่อนึง นี่นะจ้า หน้าตาลาวสิเป็นประมาณนี้เด้อ นี่เห็นบ่ นี่นะจ้าเนาะ นี่ หน้าตาประมาณนี้ โอ้ ไอห่วยๆเลยพี่น้อง บุ๋มก็จะเอาใบตองปิดอีกเทื่อนึงเนาะจ้าเนาะ ใบตองปิดแล้วบุ๋มสิเอาผักใส่บัดนี้จ้า นึ่งผักไปนำเลย เทื่อเดียวให้แล้วเทื่อเดียวเนาะจ้าเนาะ โอ้ย เย็นเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอไปเอาน้ำมาล้างบักเขือหน่อยหนึ่ง สิใส่มะเขือนำเนาะจ้าเนาะ นึ่งเป็นกับแกล้ม เป็นแกล้มมันนึ่งปลาเนาะ เอามะเขือมาแล้วก็ล้างๆ เนาะจ้าเด้อ บัดนี้ นี่ เอาใส่ข้างเทิงปลาที่บุ๋มเอาใบตองทับไว้เด้อจ้า ประมาณนี้ แล้วก็จะมีผักกาดขาวนะจ๊ะเนาะ บุ๋มสิเอาผักกาดขาวใส่นำ ปาดออกเลยพี่น้อง จุ่มน้ำบัดนี้ ว้า อู้ เห็นบ่จ้า ไอห่วยๆขึ้นมาแล้ว ไอห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย ผักกาดขาวโพะเทิงๆเลยนะจ้ะบัดนี้ หยุมใส่เลยหัวหนึ่ง นี่จะหน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ค่อยมาเบิ่งตอนสุกกับตอนตำแจ่วเนาะจ้ะเนาะ กองจองปิ้งอันบักพริกอยู่หลังบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย หม้องนี้แฮ่งลมทอมาดีเนาะจ้ะเนาะ ได้ผิงไฟพร้อมแล้วจ้ะ ปลาบุ๋มก็นึ่งไว้อันในครัวบ่จ้ะ นึ่งไว้ในเตา นี่เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา บุ๋มก็เลยเอาอันบักพริกมาปิ้งอยู่พี้เนาะจ้ะเนาะ ได้ผิงไฟพร้อม ได้ปิ้งบักพริกพร้อมนะ ยอด รอเบิ่งตอนตำมันจะให้เราสุกก่อน อึดใจเดียว อึดใจเดียว มาตำบักพริกเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ว่าฟุ้งลงๆเลย บักพริกบุ๋มก็ปิ้งมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็กระเทียมลงไปเลยนะจ้ะบัดนี้ ซูมมาใกล้แม่ตากล้อง ตากล้องซูมมาในครกแล้วแม่ <laughs> นี่หน้าตาแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ตำให้แหลกแล้วก็เอาบักขี้เคียใส่ แหลกก็เอาบักขี้เคียลงไปนะจ๊ะบัดนี้ ขี้เคียลงไปเนียงๆให้เราแตกอยู่ในครกเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วจ้ะบัดนี้ ขวดๆแล้วบัดนี้ ขวดใส่ถ้วยเป๊ะแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เครื่องปรุงมันก็สิมีเนาะจ้ะเนาะ น้ำปลาร้า ปลาร้าหยอดลงไปช้อนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้โห บักนาว บักนาวยักษ์ <coughs> I love you แล้วก็บีบลงไป บีบบักนาวลงไปจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ บักนาวสีบ้านบุ๋มเองเนาะจ้ะ แล้วก็คนมันน่ะ ชิมจักหน่อยก่อนนะจ๊ะ ว้าว สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ต้องลงผักกาด
ปลาเค็ม
นี่เนาะจ้ะเนาะ หน้าตานึ่งปลานิลกับอันแจ่วบักพริกของบุ๋มมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาแซ่บๆนำกันเด้อ มื้อนี้บุ๋มพาเฮ็ดนึ่งปลากับแจ่วบักพริกเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆ